เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย ดี แท็ก สาม จี Toyota Camry เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสิน เอส ซี จี เชื่อมั่นในอนาคตของประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้อาทิตย์ที่ 22 เม.ย.55 ครับ
สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับกลับมาพบกับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ในวันอาทิตย์วันหยุดอย่างนี้
อืม
ไม่แน่ใจว่าตอนไหนนะฮะจำได้ว่าหลับไปตอนตีสองครึ่งแล้วตื่นขึ้นมาตอนหกโมงครึ่งเจ็ดโมง ฝนตกตอนไหนอะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่แถวบ้านผมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่รู้สึกว่าฝนตกเยอะนะมันก็แฉะๆเล็ก
นะฮะ ก็คือตกใช้ได้อะนะฮะดูพื้นดินก็ชุ่มฉ่ำพอสมควร
ๆอ๋อ
นะฮะก็คลายร้อนไปบ้างปกติเวลาอย่างนี้เนี่ยขับรถออกมาในกรุงเทพมหานครก็จะสักสามสิบห้า สามสิบหก
ครับ
สามสิบสี่ สามสิบสามอย่างดี
อืม
วันนี้ตอนออกมาจากบ้านแปดโมงเศษๆเนี่ยก็ยี่สิบเก้า
อืม
นะฮะ อุณหภูมิคลายร้อนแต่ไม่แน่เดี๋ยวแดดออกมันอาจจะยิ่งระอุขึ้นมาก็ได้
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
นะฮะ
อุณหภูมิที่บ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงก็ส่งมาบอกกันบ้างก็ได้ร้อนขนาดไหนยังไงนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับตัวชมฮะรวมถึงการติดตามสถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนและก็หวั่นเกรงว่าจะเป็น summer flood อีกหรือไม่ประการใดหวังว่าจะเป็นจุดแคบๆนะฮะที่จังหวัดกระบี่ที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้ที่ทับปริก
อืม ใช่
แล้วก็ในเขตเทศบาลเมืองรวมถึงที่จังหวัดพังงา เป็นน้ำป่าไหลหลากนะฮะเขาเดิมเลยครับคุณปาจิตฮะ
ครับ
เขาพนมเบญจานี่แหละ
อืม
แต่ลงไปในทิศทางอีกทิศทางหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ นี่คือเรื่องของอุทกภัยหน้าร้อนที่เกิดขึ้นในภาคใต้ ภาคอื่นๆนั้นเป็นลมร้อนนะฮะเพราะฉะนั้นพายุฤดูร้อนท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวบอกกล่าวเข้ามาก็แล้วกัน
ครับ
วันนี้วันอาทิตย์เพราะฉะนั้นหยิบเอาประเด็น คงไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมฮะถ้าจะสำรวจความคิดความเห็นไม่เกี่ยวกับความถูกต้อง
ครับ
ในแง่ของข้อกฎหมาย
อืม
แต่เราจะถามความรู้สึกของสังคมนะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์ บัวขาวปอประมุขเนี่ยชกเมื่อ วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเมษายน
นะฮะก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในไทยไฟท์เนี่ยนะฮะ
ไทยไฟท์ ไทยไฟท์ไทยไฟท์
ก่อนหน้านั้นวันที่สิบหกบัวขาวไม่ได้ขึ้นชั่งน้ำหนักไม่ได้ตรวจร่างกายแล้วก็เป็นที่ยืนยันจากผู้จัดว่าไม่มีบัวขาวชก
ครับ
วันที่สิบเจ็ดปรากฏว่าไซโยกพุ่มพันม่วง ยังพักมาไม่ครบยี่สิบเอ็ดวันตามกฎ ไม่ชกนะฮะ บัวขาวขึ้นไปชกแทนเพลงเข้ามาคือ บางระจัน คุณพ่อกับญาติญาติจากสุรินทร์มานั่งดูอยู่ข้างเวที บัวขาวนั้นก้มกราบคุณพ่อด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
และการเปิดใจหลังจากไทยไฟท์ คู่ของบัวขาวผ่านไปชนะน็อกยกที่สอง
ครับ
การเปิดใจนะฮะมีประโยคทองเกิดขึ้นก็คือ ผมต้องชกวันนี้เพื่อชาติ
อืม
ถึงแม้จะติดคุกในวันพรุ่งนี้ก็ตามที เป็นนักสู้ก็ต้องสู้ แน่นอนฮะท่านผู้ชมฮะได้จิตได้ใจคนไทยมากมายที่ติดตามไทยไฟท์
บัวขาวครับขอต้อนรับกลับสู่สังเวียนครับ
แต่ปรากฏว่าจากนั้นเป็นต้นมาก็เป็นเวลาของฟากฝั่งตรงกันข้าม
บนเวทีนี้ คุณเกือบจะไม่ได้
ตั้งแต่ค่ายปอประมุขนะฮะ
ขึ้นมาทำการต่อสู้แล้ว และใน
ผู้คนในวงการมวย อย่างป.ประมุขเนี่ยแถลงข่าวสองวันติดเลยนะฮะวันแรกก็เป็นลูกชายกับทนายความเมื่อวันศุกร์ก็เป็นคุณพ่อคือกำนันแก้ กับทนายความแล้วก็ลูกชายด้วย รวมถึงเอาคนในวงการมวยมาที่เห็นเนี่ยนะฮะคุณทรงชัยรัตนสุบรรณที่ใส่แว่นนะฮะ แล้วก็มี นี่ฮะสาคุณสามารถมาลูลีม แล้วก็อีกหลายคนในแวดวงการมวย แถลง ต่อว่าต่อขานประกาศว่าจะฟ้องร้อง ไม่ว่าจะเป็นการกีฬา ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดไทยไฟท์ วันศุกร์เหมือนกันสปอร์ตอาร์ตซึ่งเป็นผู้จัดไทยไฟท์ก็แถลงข่าวยืนยันเนี่ยนะฮะว่าพร้อมจะต่อสู้คดี
แถลงข่าว
ยืนยันว่าทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง บัวขาวไม่อยู่ในท่ามกลางความขัดแย้งเหล่านี้ตามข่าวยืนยันว่าไปกาตาร์
ครับ
นะ ที่ทั้งหมดที่ไล่เรียงมาเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะ วันที่เกิดขึ้นก็คือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยพอชกเสร็จเปิดเพลง ขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้ต้องร้องไห้คุณภาสิทธิ์คงจะร้องได้
จำได้เลยครับ
นี่ฮะ
สังเวียนครับ
อืม
วันนี
บนเวทีนี้คุณเกือบจะไม่ได้ขึ้นมาทำการต่อสู้แล้วและในที่สุดคุณก็ได้มาทำมันคุณรู้สึกไงครับ
้ เรา ล้มลง ยังคง ลุกขึ้นได้
บอกกับพวกเราคนไทยทั้งประเทศหน่อยครับ
แต่ยังคงมีหนทาง แต่ยังมียิ้มสดใส
เขาร้องไห้ครับ
ไป
ผมเชื่อว่าผู้ชายคนนี้มีความในใจมากมาย
อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว
คุณอยากจะพูดอะไรกับพวกเราหน่อยไหมครับ เกือบจะไม่ได้มาชกในครั้งนี้แล้ว
ล้อมพ้นทุกมองมน จนความมืดมองมัว
การชกในครั้งนี้
ไม่กลัวจะฝันถึงวันใหม่
ผมนึกว่าผมไม่ได้ชกแล้วครับ เพราะว่า มีปัญหาหลายอย่าง อย่างที่คนได้รู้ และผมได้ชกวันนี้ผมได้มาชกวันนี้ ผมมีความตั้งใจ
หากวันใดอ่อนแอ
ตั้งแต่เดือน ต้นปีใหม่มาแล้วครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ
ท้อ
ตอนนั้น
อย่าหวั่นไหว
มีรายการนี้ขึ้นมา
ก็อย่างที่บอกนะฮะนี่คือ Talk of the Town ของสัปดาห์จากเรื่องราวในวงการเมืองขณะนี้กลายเป็นเรื่องราวที่แพร่ขยายกว้างขวาง
มีรายการนี้ขึ้นมา
อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ผู้จัด
ผู้คนแสดงความคิดความเห็นตลอดทั้งสัปดาห์ออกมาเป็นสองทิศสองทางทางหนึ่ง
และในตัวผม และตั้งแต่วันนั้นมา
ก็จะเป็นประเด็นเรื่องการที่บัวขาวขึ้นชกไทยไฟท์
ผมได้ตั้งใจ ซ้อมเพื่อที่จะชกรายการนี้ วันที่สิบเจ็ด
เมื่อวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ที่นี้
ครับ
อยากถามท่านผู้ชมกระแสสังคมณวันนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับความถูกต้องเหมาะสมในทางกฎหมาย
ที่ผมในครั้งนี้
อืม
อันนั้นเขาว่ากันไปตามขั้นตอน
ครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยนะฮะสำหรับบัวขาวกับกำนันแก้ ก็ยืนยันก่อนหน้านี้ว่า เหมือนพ่อลูกกันหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะวันนี้เกิดอะไรขึ้นอย่างไร วันนี้จะถามท่านผู้ชมนะฮะว่า บัวขาวชกไทยไฟท์เนี่ย คุณเห็นใจใคร
อืม
นะฮะ ถ้าเห็นใจบัวขาวกรุณากดหนึ่ง ถ้าเห็นใจค่ายมวย ใช้คำว่าค่ายมวยก็แล้วกันกรุณากดสอง
อืม
สำหรับบัวขาวก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะมีหนังสือขอเลิกสัญญาอย่างที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้
ครับ ไปเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้ว
นะฮะสรุปรวมก็คือติดหนี้ติดสินแล้วก็จ่ายไม่ครบถ้วนรวมถึง การดูแลไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็นก็คือเรื่องสุขภาพการพักการซ้อมอะไรต่างๆส่วนแบ่งค่าตัวต่างๆกำนันแก้เนี่ยบอกนะฮะบัวขาวมาอยู่ที่ค่ายปอประมุขตั้งแต่
ครับ
แปดเก้า ขวบ คนในวงการมวยก็บอกเนี่ยนะฮะว่าสร้างนักมวยเนี่ยกว่าจะ ดีเด่นดังขึ้นมาสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องลงทุนไปสักเท่าไหร่เพราะมีหลายคนก็ไม่ได้ดีเด่นดัง แต่ก็ต้องเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กๆนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็คนละมุมกันอย่างสิ้นเชิง
ใช่ ที่สำคัญกำนันแจ๊ก็บอกว่าไม่ได้อมเงินนักมวย
อืม
ไม่ว่าจะใครก็ตามในค่าย อืม
อ่าแล้วก็มีสัญญาจริงๆนะฮะระหว่างค่ายปอประมุขกับบัวขาวที่ว่านี้นี่แหละ วันนี้ถามไถ่ท่านผู้ชมก็เพราะอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะหลังจากเมื่อวันศุกร์เกิดการแถลงของฝั่ง กำนันแก้เองแล้วก็ฝั่งไทยไฟท์ก็คือสปอร์ตอาร์ต นะฮะ ล่าสุดทนายความประจำค่ายปอประมุขชื่อคุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรเนี่ยคุณภาสิทธิ์ฮะ
ครับ
บอกนะฮะว่าหลังฟังการแถลงของถ่ายไทยไฟท์และทีมงานของโปรโมเตอร์ผู้จัดค่ายมวยที่บอกว่าไม่มีทางเลือก ก็ตัดสินใจยื่นฟ้องบริษัทสปอร์ตอาร์ตในฐานะผู้จัดไทยไฟท์แล้วก็โปรโมเตอร์ โดยขอเวลาหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้จะฟ้องแน่ ส่วนบัวขาวจะรอเวลาให้มาพูดคุยกับกำนันแก้เวลาจะเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับกำนันแก้ที่ประกาศว่าชักจะโมโหแล้วนะ
อืม
ทำไมถึงไม่มาคุย ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ ทั้งคู่ ทั้งคู่นี่หมายถึงฝั่งบัวขาวแล้วฝั่งค่ายปอประมุข มีภาระจะต้องไปชี้แจงกับการกีฬา ในคนละข้อกล่าวหา
ใช่ครับในวันที่สามสิบเมษายนนี้นะครับ
อันนี้เนี่ยคือฝั่งของเชิญโปรโมเตอร์มา
ใช่ครับคุณสมพรชัยสงครามครับผู้อำนวยการ กองนิติการสำนักผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทเนี่ยบอกเลยนะครับว่าในวันที่สามสิบเมษายนนี้กกทจะเชิญทั้งโปรโมเตอร์ผู้จัดศึกไทยไฟท์ก็คือคุณวิษณุอ่ำอนันต์และจะเชิญคุณบัวขาวป.ประมุขมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตามที่ค่ายป.ประมุขเนี่ยร้องเรียนว่าผู้จัดไทยไฟท์และก็บัวขาวทำผิดพระราชบัญญัติกีฬามวยปีสี่สิบสองเนื่องจากขึ้นชกมวยไทยไฟท์ที่พัทยาชลบุรีในวันที่สิบเจ็ดเมษายนรวมถึงบัวขาวเองก็ฝ่าฝืนขึ้นชกมวยทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาตจากค่ายป.ประมุขด้วยนะครับ
นี่ฮะ ขณะเดียวกันคุณเดชใจกล้าผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยกกทซึ่งถูกฝั่งของค่ายป.ประมุขประกาศว่าจะฟ้องด้วยเนี่ยนะฮะ
อืม
เมื่อวานนี้ก็บอกนะฮะว่าก็จะต้องเรียกทางค่ายป.ประมุขมารับทราบเรื่อง บัวขาวทำหนังสือเมื่อ ยี่สิบหก มีนาเนื้อหาขอยกเลิกสัญญา โดยให้เหตุผลเรื่องความไม่สบายทั้งร่างกายและจิตใจรวมถึงส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรม ตามกฎหมายกำหนดรวมถึงมีการหยิบยืมเงินไปใช้ คุณเดชเนี่ยก็บอกว่าจะเชิญผู้แทนค่ายป.ประมุขที่บัวขาวพูดถึงเนี่ยมาแก้ข้อกล่าวหาเรื่องที่บัวขาวร้องเรียนมาเนี่ยนะ นี่ครับ ก็เป็นความคืบหน้าลองดูนะฮะโอ้โห นั่นแหละฮะ
ดูกระแสกันหน่อยนะครับจนถึงวันนี้อืม
อ้าวก็ก็แล้วแต่มุมมองครับท่านผู้ชมฮะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็พูดถึงเรื่องชุบเลี้ยงมานะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็พูดถึงวันเวลาที่ เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็แล้วแต่แต่เราคนวงนอกอย่างที่ว่าก็เลยถามเป็นความรู้สึก ไม่เกี่ยวข้องกับความถูกผิด
ครับย้ำเลยนะว่าไม่เกี่ยวข้องกับความถูกผิด
ในทางกฎหมายแต่ประการใดทั้งสิ้น
เอาแค่ความรู้สึกอืม
นะฮะ เอาเริ่มเรื่องอย่างนี้คงไม่ว่ากันแล้วเราก็กลับมาว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ที่ไหนแล้วเนี่ยพระรามสี่ ถามแล้วเนี่ยอยากจะรู้จุดเหลือเกินว่ามาแว้นกันตรงไหนซึ่ง เห็นว่า ตำรวจจราจรกลางก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ
คือก็รวมกำลังกันหกสิบกว่านายนะครับระดมกวาดล้างแก๊งจักรยานยนต์ซิ่งกวนเมืองตามข่าวเนี่ยบอกว่าแถวถนนพระรามสี่แต่ว่าจุดเนี่ยเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีนึงว่าอยู่แถวตรงไหนนะครับแต่
นี่
มาแล้วเหรอมายัง
แถวคลองเตยไปถึงสาทรก็แถวเนี้ย
อ่าเช็คล่าสุดแถวคลองเตยถึงสาทรใกล้ๆเรานี่เองนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยกว่าร้อยคันนะครับเริ่มก่อตัวรวมตัวกันเตรียมจะปิดถนนครับเจ้าหน้าที่หกสิบกว่านายก็พยายามที่จะเข้าไปนะครับในการที่จะปิดถนนสองฝั่งแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับปรากฏว่าพอพวกเด็กแว้นมันเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแตกกระเซิงแบบหนีคนละทิศคนละทางวิ่งย้อนสอนวิ่งตัดถนนกันไปบ้างตำรวจก็ใช้รถสายตรวจแล้วก็รถควบคุมเนี่ยพยายามจะปิดถนนอย่างที่บอกก็ไม่สามารถจะหยุดแก๊งซิ่งได้ก็กระจายออกไปหลายกลุ่มหายกันไปหมดเลย
ประเด็นสำคัญคุณบาสิทธิ์อยู่ตรงที่ว่าแตกกระเจิงเนี่ยนะฮะทั้งวิ่งหนีวิ่งย้อนสอนวิ่งผิดทิศ
อืม
ตำรวจกลัวว่าจะกระทบกับคนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ในเวลาปกติของเขาคือขับรถมาตำรวจก็เลยทำอะไรไม่ได้
ใช่
นะฮะ ถึงจะใช้รถสายตรวจและรถควบคุมต้องหามาปิดถนนก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งแก๊งซิ่งเหล่านี้ ที่กระจายตัวไปหลายกลุ่มออกกันไปคนละทิศคนละทาง
ตายหมด
นี่ฮะ แต่ตำรวจจราจรกลางนะฮะกองบังคับการตำรวจจราจรบอกนะฮะว่าจากนี้ไป จะปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเพื่อลดความเดือดร้อนให้ประชาชนต่อไปขอบพระคุณมาก
คือเนื่องจากมีประชาชนแจ้งเข้าไปเยอะไงว่าเขารำคาญทนไม่ไหวแล้วนะครับ
นะฮะ คือบางคนโทรไปแจ้งเนี่ยคุณภาสิทธิ์บอกด้วยซ้ำไหวนี่นี่เป็นสาเหตุของถนนยุบตรงพระรามสี่หรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
แบบมันหนักอ่ะ
มัน
มันหนัก
มันแว้นกันเยอะทั้งหนักทั้งเสียงทั้งดังรำคาญด้วยนะมันอาจจะกระทบกระเทือนก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าใจ
เขาประชดคุณภาสิทธิ์คุณไม่เข้าใจอะฮะ หนักอะไรอ่ะ นะฮะ ถนนยุบเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มนะฮะกทมร่วมกับการประปากับรฟมกับวิศวกรรมสถาน เปิดผิวถนนพระรามสี่จุดที่เกิดถนนยุบ ลงไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะตอนนี้ผ่านมานานพอสมควร
อืม
ยังไม่ได้สาเหตุที่แน่นอน ก็เปิดผิวตรงตัดกับแยกวิทยุลึกลงไปสามเมตรเมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่ม ซึ่งเป็นจุดที่มีอุโมงค์ระบายน้ำของกทมและก็ส่งคนเพาะอุปกรณ์ลงไปสำรวจเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อเอามาวิเคราะห์ว่าสาเหตุอะไรกันแน่ถึงเกิดการยุบตัวเมื่อครั้งโน้นเนี่ยนะ ก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยส่งให้วิศวกรรมสถานในการวิเคราะห์ นี่ฮะ
อืม
ก่อนที่จะปิดผิวการจราจรใช้เวลาเปิดผิวเพื่อจะลงไปเก็บตัวอย่างหาสาเหตุเนี่ยห้าชั่วโมง
ครับ
นี่เมื่อคืนนี้นี่เองนะ เอาละครับ สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องเล่าเสาร์-อาทิตย์ครับ